สวัสดีครับ ผมปื้ม พี พี ทู แล้ววันนี้ผมจะมาเล่น map Fisch ใน Roblox นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนไปเข้าถ้ำใหม่นะครับเผื่อใครยังไม่รู้นะ พาไปเข้าถ้ำใหม่ครับ อันดับแรกให้ลงมาในน้ำวนมีแสงนะครับ เปิด Fish Radar มันจะขึ้นว่าคำว่า Isolate นะ เป็นสีแดงนะครับ พอลงมาแล้วก็เดินลงมาเลยนะ โดดลงมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็พอมาเอามาแล้วครับ เออแต่ก่อนอื่นผมจะบอกอะไรให้ คุณต้องตกปลานี้ดีกว่าครับ ตกปลาในวอติโก้ก่อน ครบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างนี้นะนี่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ complete นะครับ แล้วก็ตกให้ได้กุญแจนี้ด้วย The Dev Key นะ ผมมีอยู่หลายอันเลย โอเคครับ ไปครับก็ตามมาเลย มา ขึ้นมานะครับ จะเป็นประตูอย่างนี้นะ แล้วก็ถือกุญแจเลยนะ ถือกุญแจ คุยกับไอ้ตัวนี้นะครับ คุยไปเลยนะ มาคุยไปเลย คุยไปเลย นี่ แล้วก็คุยอีกรอบหนึ่ง จะได้เปิดกุญแจให้นะครับ โอเคก็ใส่กุญแจไปแล้วนะ อืม เปิดแล้ว โอเคครับ พอเปิดแล้ว จอก็สั่นๆอย่างเงี้ยแหละครับ แล้วก็ไปเลยนะฮะ กด shift lock ด้วย จะได้ไปง่ายๆนะครับ โดดตามมาเลย ไป ระวังนะครับ หินพวกนี้มันสามารถหล่นได้นะ นี่พอถึงตรงนี้แล้ว ตรงนี้มันมันจะโดด มันมันจะไม่ร่วงละ ตรงเนี้ยถ้าถึงตรงเนี้ย ถึงตรงบันไดเงี้ย มันจะไม่ร่วงแล้วนะ สามารถยืนพักได้ แล้วก็ไปกันต่อเลยฮะ ไป ไปปุ๊บ ขอถึงอันนี้แล้ว อันท้าย ยากมากอันนี้ มืด โอเค นี่ แล้วก็ผ่านแล้วนะ ผ่านไม่ได้แล้วนะครับ นี่ แล้วก็เข้าไปได้เลย เนี่ยทำเบ็ดใหม่แล้วครับ นี่ที่ทำเบ็ดเนี่ยนะ เบ็ดเนี่ย เดี๋ยวแล้ว นี่ครับไอ้ที่เนี้ยสามารถทำเบ็ดนี้ได้ แต่เบ็ดเนี้ยแพงมากครับ ราคาเจ็ดแสนห้าก็แพงอะ ในหินชานเยอะด้วย โอเค นี่ครับ นี่ถึงถึงถ้ำใหม่แล้วนะ นี่ถ้ำใหม่ที่ผมจะมาครับ ก็ประมาณนี้แหละนะฮะถ้ำใหม่ ใช่ครับถ้ำใหม่ ผมก็มีคลิปนี้ด้วยนะ คลิปที่ผมตกได้กุญแจครับ ผมจะบอกว่ากุญแจมันจะเป็นสียังไงนะ กุญแจมันจะขึ้นเป็นลูกศร อะไรวะ มันเข้ามาตกใจสีอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะมีคลิปให้ดูนะ มาตกได้ก็ได้หนึ่งอันครับจะเข้าไปค่ะเลย ไป โอเคลงไปแล้ว โดดหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่ายมันกัน โอเคก็ตกได้เลยนะเข้ามาคือตกได้เลยจะมีปลาใหม่อยู่นะ โอเคครับ โดดโดด โอเคถึงแล้วนะ นี่ครับเดี๋ยวผมให้ดูปลาข้างในนี้มีมีตัวอะไรบ้างนะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้แหละ ก็มีอีปลาอีเวนต์ข้างในด้วยนะครับเป็น exotic นะ ผมมีผมมีตัวให้ดูอยู่มั้งผมยังไม่ได้เอาไปขายมั้งเดี๋ยวหาดูก่อน มันชื่ออะไรนะ Ancient Deep Serpent ใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้นี่ตัวนี้มั้ง ใช่ครับ ตัวนี้เป็น Shiny Shiny Abyssal Ancient Deep Serpent นะครับก็อีกตัวหนึ่ง Shiny Big Darken Ancient Deep Serpent อะไร อีกตัวหนึ่งผมตกได้เมื่อกี้นี้ ไหนวะ โอ้โหแล้วของตัวมีอย่างเยอะเลย เยอะมากครับพี่ เยอะมากครับพี่นี่ก็อ่านี่ ก็เป็นปลายเนี่ยโหตัวอะไรวะเนี่ย ลูล่าไม่ใช่ลูล่าลูน่าครับ ทีก็ตกไว้เลยมาเดี๋ยวตกให้ดูด้วยนะ ตกตก ตกเลย นี่ตกเลย โอเค ที ไอ Fit อุ้ยในมิติก็คุณ ลงห้าเซนตัวอะไรอะ ลืมแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวตกก่อน ดิ้นนะเนี่ยดิ้นนะเนี่ยดิ้นนะเนี่ยพี่ดิ้นนะเนี่ยพี่ โอเคบอร์เดอร์ไอฟิต ก็ประมาณนี้แหละครับ ทับทำใหม่นะฮะ โอเค ก็มีประมาณนี้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวนะตกก่อนตกก่อนตกก่อน ก็จะประมาณนี้ โอเคครับผม โอเค นี่พีอุ้ยพี ดิบออโตปุต โอเคครับก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ถ้ำใหม่ครับ แล้วก็นู่นแถวนู้นจะเป็นที่ใส่ enchant ไปทำเบ็ดใหม่นะ แต่โหเบ็ดนี้ก็ทำยากเหมือนกันนะ ผมได้แป๊บเดียวไง ผมโหดไง ได้แล้วเนี่ย โอเคครับ ก็มีประมาณนี้ฮะ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับผม ก็ มีเพียงเท่านี้นะฮะ พามาเปิดถ้ำใหม่นะครับ กุญแจฮะ โอเคครับผมก็ ลาลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ